ซิวทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปอ่าน <laughs> ลอทอลอทอ
เสียบเลยโคตรจุกอ่ะ
อ่านับพร้อม
ก็คือเหรอ
หนึ่งนับไหม
นึงไหม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเอ็น
ออกจากพ่อนี่
อืมรถเนาะอีพออีเมลรถ
เอาที่ห้ออยู่ข้างนี้ มาหิวมา
พ่อไป
โอ้ย
บ่เสียว
ครับ
ตะดดานูนี่
โอ้
ตะ
มา
ลัดรถดูนี่
ตะนูนี่
เออห้อรัดอยู่นี่เอาไป
ฮานูนี่
ครับครับครับ
เอาที่ยางมา
เอาไป
ฮามาฮิ
เอาห้อห้าอยู่นี้
ฮาฮานูนี่
เอาดีใจบ่พ่อมา ฮะ
ฮา
อืม
โอเชียว
มามา
ยืน